ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทดสอบแอป AZ Stream Recorder แบบพรีเมียมนะคะ จะแล้วก็จะบอกทุกคนว่า ตอนนั้นที่ทำคลิปแนะนำการปิดการเดาคำของแป้นพิมพ์ Google ขออภัยด้วยนะคะ ลบออกไปแล้วเพราะว่ามันผิดนะคะ ผิดผิดผิดที่ โอเค ก็ วันนี้จะมารีวิวแอป AZ Stream Recorder ตอนที่สองนะคะ ตอนนั้นไปดูแล้วมันไปสำรวจเพิ่มมาแล้วมันก็ยังไม่หมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็อันดับแรกก็ไปที่แอปมันเลยเนาะ
ข้อความโทรหน้าหน้าที่หนึ่ง S ซับก S S Screen Recorder
อ่า
Open รอยวิดีโอ Open วิดีโอ Open Open รอย Button วิดีโอวิดีโอภาพหน้าการตั้งยี่สิบล้านการตั้งค่า
แล้วก็อันดับแรกที่เราติดตั้งนะคะ เราก็กดอนุญาต พอแล้วพอมันไม่ให้กดตรงคำว่าอนุญาตการเข้าถึง แล้วก็เข้าไป แล้วก็ไปที่แอป AZ Stream Recorder แล้วก็แตะเข้าไปให้มันเปิดอยู่ นั่นเองนะคะ ถ้าเป็น Samsung รุ่นใหม่ๆนะ ถ้าเป็น Android ใหม่ๆ มันจะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเป็น Android เก่าๆ มันก็จะบอกว่าอนุญาตให้แสดงทับแอปอื่นๆ ปิดสวิตช์แล้วก็กดเปิด เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะคะ ครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้ เรามาดูกันว่าเราจะตั้งค่าอะไรก็ได้ตามใจชอบนะคะ
ยี่สิบล้านสองแสนสองหมื่น บี ที เอ็น บี ที เอ็น ดี ราคเก้าสิบหกจุดสามเจ็ด จี ยี่สิบแปดบันทึกหนึ่งหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้าหนึ่งนาฬิกาสี่สิบหกบันทึกบันทึกบีบีทีเอ็นยี่สิบการตั้งภาพหน้าจอการตั้งค่าการตั้งค่าการตั้งค่าวิดีโออันดับความละเอียดหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบ
อ่า อันนี้ความละเอียดมันโอเคแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปปรับแล้วนะ เพราะว่าถ้าปรับมันแล้วเราบันทึกวิดีโอเนี่ย มันจะไม่สามารถเล่นวิดีโอได้นะคะ
Bitrate อัตโนมัติ
อันนี้ก็ไม่
จำนวนเฟรมต่อวินาทีอัตโนมัติ
ไม่ต้องแล้วนะคะ
รูปแบบหน้าจอไทยหน้าความบันทึกเสียง switch on ที่เก็บไฟล์วิดีโอสต็อกแหล่งที่มาของเสียงไมโครแก้ไขหน้าจอสีเขียวเปิดใช้ตัวเลือกการควบคุมอนาซอนหน้าต่างบันทึกเมื่อบันทึก switch off ใช้งาน Magic Button switch off ตัวเลือกการสิ้นสุดการบันทึกแถบแสดงข้อความเตือนปิดการแจ้งเตือนแบบ pop-up หลังจากที่บันทึกภาพหน้าจอ switch off นับถอยหลังก่อนเริ่มการบันทึก switch on
อันนี้ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะคะ เป็นค่าเริ่มต้นเนาะ
นับเวลาถอยหลัง สาม S กล่องเครื่องมือการบันทึกอนาเวภาพหน้าจอ switch off กล้อง switch off
อ้อมาถึงสองตัวนี้ มาถึงสองตัวนี้นะคะทุกคน ภาพหน้าจอ
ภาพหน้าจอ switch off กล้อง switch off
ภาพหน้าจอถ้าเราเปิด
ภาพหน้าจอ switch off
มันก็จะเห็นภาพหน้าจอของเราเวลาเราจะสอนรีวิวแอปอะไรก็ตามนะคะ เราก็สามารถมาเปิดตรงนี้ก่อนได้ เราจะเปิดทั้งสองตัวเลยก็ได้ทั้งภาพหน้าจอทั้งกล้อง
กล้อง switch off
แต่ถ้าเราเปิดกล้องด้วยเนี่ย มันจะเห็นภาพหน้าของเรา และแต่ว่ามันจะไม่สลับเป็นกล้องหลัง ไม่สามารถสลับได้นะคะ มันก็จะเห็นเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราจะลองเปิดกล้องดูนะ
ภาพกล้อง switch off S Screen Recorder อนุญาตให้ S Screen Recorder ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอขณะใช้เฉพาะครั้งขณะ กล้อง switch on
อ่า นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเปิดแล้วกล้อง พอแตะเข้าไปก็กดอนุญาต แสดงว่าตอน ตอนนั้นเรายังไม่ทันได้อนุญาตนะคะ โอเค ขอปิด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ภาพหน้าจอ switch off
อ่า ภาพหน้าจอ ลองกดดู
on
อ่า เนี่ย มันก็จะเห็น แต่เราหรี่แสงหน้าจอไว้นะคะ ของ จี ทู โอ เนาะ โอเค เดี๋ยวปิดก่อน
Off กล้อง off
โอเคค่ะ อันนี้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้ยิน ได้ยินพี่ๆเขาบอกกันมาว่า มันมีทั้งบน Android แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ของคอมพิวเตอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะชื่อว่าอะไร
แปลง switch off
อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าคืออะไร แต่ว่า ก็อาจจะเปิด เปิดได้แหละ เปิดได้ แต่ว่าไม่รู้มันคืออะไร
ข้อความและโลโก้ไม่มีข้อความหรือโลโก้แสดง แสดงสัมผัส แสดงสัมผัส
โอเคหมด
กลับ
หมดแล้วนะ คะ
One U I Home
เห็นไหมพอออกแล้วมันก็จะเข้ามาใน
ล่าสุด แอปแอปเมสเซนเจอร์
มันก็จะออกจาก
หน้าจอหลักหน้าที่สองจากสอง
มันก็จะออกจากแอป Screen Recorder เลย ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค ก็ ง่ายๆแบบนี้นะคะ
One U I Home ข้อความโทรศัพท์หน้าต่างแจ้งหน้าต่างแจ้งลบการขยับระปิดขยับเครื่องมือหยุด
ก็วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ